สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า สำหรับกับสาวหม่องคนลำมาศเด้อจ้า มื้อนี้สาวหม่องก็สิพามาแวะเบิ่งทงไฮ่ทงนาเนาะจ้า มาหาเที่ยวเลาะเบิ่งทงเนาะจ้า ไปไสบ่ได้โควิดจ้าช่วงนี้ สาวหม่องก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งท้องไฮ่ท้องนาเนาะจ้า บรรยากาศบ้านๆ เด้อจ้า อีสานบ้านเฮาเนาะ สาวหม่องก็สิพาย่างเลาะไปจั่งซี้ละจ้า บ่ได้มานาสองสามมื้อแล้วจ้า บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ฝนตกแน่บ่จ้า บ้านสาวหม่องเพิ่งตกไปมื้อเช้านี่จ้า แต่ก็บ่แฮงดอก พอซุ่มๆ นี่จ้าพี่น้อง สาวหม่องสิพามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะจ้า มาสูดบรรยากาศธรรมชาติโอโซนแบบบ้านๆ เนาะจ้า แบบอีสานบ้านเฮาเนาะ เบิ่งทงไฮ่ทงนาพี่น้อง ก็ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า ก็บ่มีหยังหลายปานใดดอกจ้า ไปไสบ่ได้จ้า ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะจ้า สาวหม่องก็อยู่แต่บ้าน มาแต่ไฮ่แต่นาแต่สวนเนาะจ้า ถ่ายบรรยากาศบ้านๆ พู้นกระท่อมสาวหม่องจ้า มีเปลนอนอยู่ท่งอยู่ท่าสำบายหลายพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องจะพาไปเบิ่งสระจ้า สาวหม่องปลูกข้าวโพดไว้ งามบ่งามสาวหม่องก็บ่ฮู้ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อจ้า ปลูกคลุมหญ้าไว้เนาะ สาวหม่องก็สิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งเนาะจ้า ป่ะพี่น้อง เฮาย่างไปให้ฮอดกระท่อมก่อนเนาะจ้า กล้องสั่นก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้า เฮาก็ย่างไปแบบจั่งซี้ละเนาะจ้า บักหญ้าก็หลายๆ พี่น้อง ขนาดสาวหม่องให้คนมาตัดแล้วเด้จ้า ก็ยังขึ้นอีก หญ้าปีนี้หลายจ้า ข้าวสาวหม่องก็พอได้อยู่จ้า แต่ว่าหญ้าก็หลายอยู่พี่น้อง หญ้ากับข้าวปนกัน แต่ว่าก็บ่มีปัญหาดอกจ้า ส่ำนี้ เดี๋ยวหญ้ามันก็เหี่ยวแห้ง มันก็ยุบจ้า ฮ้อนเอาหลายพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นคือบ้านสาวหม่องบ่ ฮ้อนหลาย ฝนก็บ่ค่อยตก เฮ้ย เห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดตะปู บ้านสาวหม่องเอิ้นเห็ดตะปูจ้า นี่ เห็ดตะปูแตกแล้วพี่น้อง แต่กี้สาวหม่องเป็นเด็กน้อยเนาะจ้า สาวหม่องก็เอามาแกง เอามาผัดใส่หมูแซ่บๆ เด้อจ้า ใส่ใบผักบั่ว บางคนว่าใบผักบั่วแม่นหยัง บ้านสาวหม่องเอิ้นต้นหอมนะจ้า บ้านสาวหม่องเอิ้นผักบั่วเด้อจ้า บ่แม่นต้นหอมเด้อจ้า เอิ้นต้นผักบั่วจ้า ป่ะพี่น้อง ฮ้อนแดดหลาย เข้ากระท่อมเนาะจ้า กระท่อมเก่าแก่สาวหม่อง ตั้งแต่สาวหม่องบ่ทันได้เกิดพู้นนี่นะจ้า นี่ เปลสาวหม่องมานอนนาจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังงามจ้ะ กำลังเป็นดอก สาวหม่องก็ปลูกทิ้งปลูกทุ่มเด้อจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังดอกจ้า ก็ปลูกดินใหม่ฟางสร้างจ้า ก็บ่แม่นดินใหม่ดอกจ้า แบบฟางสร้างขุดแล้วก็ปล่อยปละละเลยเลยนะจ้า สาวหม่องก็ถางป่าเนาะ ก็เอาถั่วดินมาหยอดไว้นำจ้า ก็บ่หลายหลุมปานใดดอกจ้า แต่ก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า ถ้ามันเป็นให้เบิดนี่เนาะพี่น้อง นี่จ้า จากฝั่งสาฮกๆ เลยนะจ้า สาวหม่องก็มาถางแปนเลยนะจ้า เฮาก็บริหารเอาเทื่อละนิดเทื่อละน้อยเนาะจ้า ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปนำเนาะจ้าพี่น้อง ปะพี่น้อง สาวหม่องจะพาไปเบิ่งข้าวโพดสาวหม่องเด้อจ้า หยอดถิ่มไว้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังดอกจ้า ออร์แกนิก ไร้สารของแท้เด้อจ้าพี่น้อง ปะพี่น้อง ไปกันเลยเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง ข้าวโพดสาวหม่องจ้า อันนี้สาวหม่องปลูกใส่กองสุมไอ้ง่าไม้สุมใบไม้เด้อจ้า มันก็เลยงามเนาะ มันได้ฝุ่นได้หยังนะจ้า พุ้นนะพี่น้อง ต่างกันขนาดใด ขนาดปลูกพร้อมกันเลยนะจ้า ใหญ่แล้ว บัดเบิ่งต้นนี้พี่น้อง มาแคะกระแดะกระจูดลีดเนาะจ้า ต้นกระจูดลีดเนาะจ้า บ้านสาวหม่องเอิ้นต้นแคะกระจูดลีดเด้อจ้าพี่น้อง มันบ่ใหญ่ท่อเพิ่นเนาะ นี่จ้า โห ฮกเลยเด้อจ้า เป็นป่าดงดิบ เป็นป่าอนาคอนดาเอาโลดจ้า เสียอยู่ได้บ่เนาะจ้า สาวหม่องก็มาพัฒนาเนาะจ้า ทางพุ้นก็งามอยู่ดอกจ้า มันเป็นดินเผาไฟเนาะจ้า ดินเผาไฟ เผาใบไม้ใบไหล มันก็งามจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกจ้า ปลูกตามธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่จ้า รอฝนอย่างเดียวจ้า ได้กินก็ได้กิน บ่ได้กินก็บ่ได้กินซั้นแล้วเนาะพี่น้อง ปลูกตามธรรมชาติ ตามมีตามเกิดเนาะจ้าพี่น้อง ก็ดีกว่าบ่ลงมือทำเนาะพี่น้อง ก็ดีกว่าเฮาบ่ปลูกอิหยังเนาะ เฮาปลูกไว้เฮาก็ได้กินอยู่จ้า งามอยู่พี่น้อง ขนาดดินบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง มันก็งามให้กินอยู่ดอกจ้า น้ำสระสาวหม่องจ้า จ้า น้ำก็ยังหลายอยู่คือเก่าละพี่น้อง น้ำสระ หลังจากน้ำหลากมาจ้า ไหลลงสระลงส้าง ก็หลายอยู่คือเก่าละจ้าพี่น้อง นี่สาวหม่องจะพาไปเบิ่งไอ้โต่งจ้า ตอนนั้นน้ำหลายสาวหม่องโต่งบ่ได้มาทำคลิปให้พี่น้องได้ฮับเบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยวสาวหม่องจะพาไปเบิ่งโต่งเด้อจ้า นี่จ้าโต่งอะพี่น้อง น้ำบ่มีแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> โต่งไว้ซื่อๆ จ้า โต่งลัดไว้ ลัดปลาในส้างเนาะจ้า บ่ให้มันออกเนาะจ้า เวลาน้ำมาอีกเทื่อหนึ่งก็สิโต่งจ้า เวลาลมหนาวมาวีวี ปลาก็สิลงเนาะจ้า เฮาก็โต่งเอาปลาไปเฮ็ดกิน เฮ็ดปลาจ่อม เฮ็ดปลาแดกเนาะจ้า เฮาเฮ็ดปลาแดกบ้านๆ เฮาจ้า ประหยัดรายจ่ายในครัวเฮือนเฮาเนาะจ้า น้ำก็ไหลไปทางพุ้นละจ้า ทางพุ้นทางตีนตกเลยนะจ้า ทางพุ้นทางตีนตก อยู่ข้างหน้าตรงนี้เป็นฝั่งทางตีนออกเด้อจ้า ฝั่งสระจ้า ฝั่งสร้าง ฝั่งสร้างอยู่ทางตีนออกเด้อจ้าพี่น้อง จ้า ทางพุ้นนะจ้า ภาพบ่ชัด ภาพมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สาวหม่องมาถ่ายยามเที่ยงเลยนะจ้า เที่ยงกลางแจ้งกลางแดดเลยเด้อจ้า สาวหม่องอดบ่ได้ สาวหม่องอยากมานาจ้า อยากมาเบิ่งข้าวโพดที่สาวหม่องปลูกไว้นะจ้า ข้าวโพดก็งามอยู่ดอกพี่น้อง พอใจอยู่ดอก เดี๋ยวสาวหม่องว่างๆ จะขนฝุ่นขี้เป็ดจ้า ฝุ่นขี้เป็ดกับฝุ่นขี้งัวผสมกัน เอามาใส่ข้าวโพดเด้อจ้า สาวหม่องอย่าว่าใส่ปุ๋ยเด้อจ้า กล้วยสาวหม่องจะรอดบ่น้อพี่น้อง <laughs> กล้วยอ่องเด้อจ้า กล้วยน้ำว้าเฮานี่ล่ะจ้า บ้านสาวหม่องเอิ้นกล้วยอ่องจ้า มันสิตายพายแล้วมั้งพี่น้องจ้า สาวหม่องว่า ถ้าหน่อมันป่งมาพุ้นล่ะจ้า ปลูกไว้พอได้ห่อข้าวต้มจ้าพี่น้อง ใบมันเฮาก็ใช้ประโยชน์ได้ ห่อข้าวต้มหยังอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้า เวลามีการมีงานเฮาก็ห่อข้าวต้มเนาะจ้า สาวหม่องเอาต้นยางมาปลูก จักมันจะติดให้สาวหม่องฮือบ่ ต้นยางนะจ้า ติดให้สาวหม่องอยู่ดอกเนาะจ้า มันจะมมหน้าฝนบ่พี่น้อง มันต้นน้อยหลาย น้อยคักน้อยแน่ มมอยู่ดอกเนาะจ้า อยู่ไกลน้ำอยู่ดอก เฮาก็ตักหดเอาก็ได้ดอกเนาะจ้า เฮาก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆ นี่จ้า จักสิพาพี่น้องไปเบิ่งอิหยังเนาะจ้า มันไปไสบ่ได้ ไปตลาดสาวหม่องก็คิดแล้วคิดอีกจ้า เขาก็ว่าติดโควิดหลายเนาะ สาวหม่องก็เซฟตัวเจ้าของเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้ไปทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ถ่ายบ้านๆ เฮานี่ล่ะเนาะจ้า ชีวิตประจำวันของสาวหม่องนี่ล่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า พี่น้อง กล้วยสาวหม่อง บ่แม่นกล้วยด่างดอกเนาะ จั่งซี้จ้าพี่น้อง กล้วยอันแมงบ่งมันกินใบขาดเบิด <laughs> มันบ่ด่างดอกเนาะจ้า เห็นเขาฮิตกล้วยด่างกันจ้า บ่แม่นกล้วยด่างดอกเนาะ เป็นกล้วยแมงบ่งกินใบขาดเบิดจ้าพี่น้อง ก็สิได้หน่อมันละพี่น้อง ต้นนี้จ้า ก็สิได้หน่อมันนั่นล่ะ แต่มันทันได้ออกหน่อดอกจ้า ก็สิรอหน่อมัน เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่ได้ประมาณบ่พอเดือนจ้า พอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะพี่น้อง เดือนนิดๆ นี่ละ เดือนกว่านิดๆ นี่ละจ้า ต้นนี้ใส่ได้อยู่จ้า งามแล้วจ้า พอใส่ได้อยู่จ้า ก็ปลูกไปเนาะจ้า ตามวิถีบ้านๆ เฮานี่ล่ะเนาะจ้า ปลูกอยู่ปลูกกินแบบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะเนาะจ้า พาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกต่อไปจ้า พุ้นนะพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องตึงๆ แล้วจ้า ฮ้องอ้อมทิศเลยพี่น้อง ฟ้าก็แหล่มาแล้วพี่น้อง เบิ่งในนี่มันอาจจะบ่แหล่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าของจริงมันก็แหล่อยู่เด้อจ้า ฟ้าฮ้องตึงๆ ตึงๆ เด้อจ้าพี่น้อง ได้ยินบ่ พู้นจ้า ทางทิศตกแฮ่งฟ้าแหล่มาแล้วจ้า นี่ นี่ ทางนี้ฟ้าแหล่มา อีกจักหน่อยสาวหม่องก็จะกลับบ้านแล้วล่ะจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาย่างเบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะจ้า ฟ้าก็แหล่นำสาวหม่องแล้วจ้า ท่านผู้ชมท่านใด พี่น้องท่านใดเนาะจ้า อยู่เมืองนอกเมืองนา ก็เบิ่งคลิปสาวหม่องแล้วคึดฮอดบ้าน ก็เป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า วิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะจ้า ก็ถ่ายบ้านๆ นี่ล่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งทงไฮ่ทงนา พี่น้องคึดฮอดบ้านบ่จ้า อยู่ต่างประเทศก็คึดฮอดบ้านเฮาแหน่เด้อ เบิ่งคลิปสาวหม่องก็หายคึดฮอดบ้านเนาะจ้า หายเหงา จ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า โควิดสู้ๆ ไปนำกันเด้อจ้า ช่วงนี้จ้า ช่วงนี้ก็เบิ่งทงไฮ่ทงนาไปก่อนเนาะ อันใดจะสบายตา อันใดจะเย็นใจเนาะจ้าพี่น้อง สู้ๆ ไปนำกันเด้อ ให้โควิดผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อพี่น้อง สู้ๆ เด้อจ้า สาวหม่องเป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ชีวิตทงไฮ่ทงนา ชีวิตบ้านๆ ท้องไฮ่ท้องนา เกิดมาก็ได้อยู่นำไฮ่นำนา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นก็พาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะจ้า สาวหม่องก็ฮักอาชีพนี้เด้อจ้า ถึงสาวหม่องบ่ได้เฮ็ดงานอยู่ในหมอกในเมือง สาวหม่องก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ล่ะจ้า บางคนก็มีการมีงานเนาะ เขาก็ไปในหมอกในเมืองก่อนจ้า หาเงินหาทองเนาะจ้า ก็สู้ๆ กันไปจ้า ให้ประสบผลสำเร็จสู่คู่สู่คนเด้อจ้า โควิดก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อจ้าพี่น้อง สาวหม่องเป็นห่วงเด้อจ้า จ้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ มีปลาเด้อนะจ้า ปลาหลายอยู่จ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่ปลาบ่อนเด้อพี่น้อง นี่จ้า คือบ่มีคนมาใส่เบ็ดหนอ ใส่เบ็ดปลากินเด้อจ้า เขาเจ้าใส่เบ็ดไป ได้แต่ปลาค่อโตใหญ่จ้า ปลาโดก็มีจ้า ปลาโดโตใหญ่ๆ โตท่อขาสาวหม่องพู้นนะจ้า ปลาลูกคอกก็หลายเด้อพี่น้อง ปีนี้ฝนมาแต่หัวปี มันคือจะแพร่อยู่ดอกจ้า ปลาลูกคอกนะจ้า นี่ น้ำก็หลายอยู่ดอกจ้า นี่จ้า น้ำก็พอได้อยู่ดอกจ้า พอใส่ปุ๋ยรอบสองอยู่ ข้าวสาวหม่องก็พอได้อยู่ดอกพี่น้อง ข้าวสาวหม่องงามบ่จ้า ปะพี่น้อง เฮาก็ย่างเลาะไปทางพุ้นอีกเนาะจ้า หญ้าก็ฮกอีกแล้วล่ะพี่น้อง สาวหม่องก็ปลูกข่าปลูกขิงทรายไว้นำเด้อจ้า ปลูกขิงไคไว้นำจ้า กำลังปลูกจ้า พอดีมื้อวานนี้ฝนตกให้หน่อยหนึ่ง สาวหม่องก็เลยบ่ได้หดจ้า มื้อนี้ฟ้าก็แหล่มาอีก คือสิตกให้อยู่ดอกจ้า สาวหม่องบ่หดดอกจ้า ข่าก็ปลูกไว้ใหม่ๆเนาะจ้า ให้มันคุมหญ้า เดี๋ยวมื้อหลังสาวหม่องจะได้มาเอาหญ้าอีกเนาะจ้า มาเสียหญ้าอีก เพราะว่าหญ้ามันเริ่มฮกแล้วจ้า ปลูกปนป่าไว้จ้า อันนี้ขิงทรายจ้า ต้นขิงทรายสาวหม่องก็ปลูกไว้จ้า เพิ่นกำลังติดจ้า ไปพุ้นก็หลายอยู่จ้า สาวหม่องปลูกไว้จ้า ปลูกปนป่าไปเนาะ ขิงทรายป้องกันโควิดเด้อจ้า เห็นเขาว่าเนาะจ้า สาวหม่องก็เว้าไปนำเพิ่นซื่อๆดอกเนาะจ้า มันก็มีส่วนอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ขิงทรายมันเป็นยาฮ้อนเนาะจ้า มันอาจจะป้องกันก็ได้เนาะจ้า คันว่ารักษาหายมันคือสิบ่หายดอก แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เฮาป้องกันไว้บ่ให้เป็นหวัดเป็นหยังเนาะจ้า มันเป็นยาบำรุงสุขภาพเนาะจ้า บำรุงร่างกายให้เฮาแข็งแรงเนาะจ้า พวกข่า พวกขิง พวกตะไคร้ ใบขี้หูด จั่งซั้นนะจ้า เป็นสมุนไพรบ้านๆ พื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า อีสานของไทยเฮาเนาะ จ้าพี่น้อง พุ้นบรรยากาศจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้า สีเขียวงามๆจ้า เบิ่งแล้วเย็นตาสบายใจดีเด้พี่น้อง สาวหม่องก็มาเล่นท่งซี้ละจ้า เวลาเครียดๆเรื่องหยัง บ่ว่าแต่เรื่องอิหยัง สาวหม่องก็มาเล่นท่ง มันสำบายตาสำบายใจดีจ้า บ่ได้วุ่นวายอิหยังดอกจ้า ก็พอนั่นอยู่ดอกจ้า ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงไปโดนจ้า ตกก็ตกประปราย บ่พอสิซุ่มอิหยังเนาะจ้า ซุเทื่อสาวหม่องก็สิพาไปหาเห็ด ช่วงนี้ไปหาเห็ดบ่ได้ก็สิพามาเลาะท่งไฮ่ท่งนานั่นล่ะเนาะพี่น้อง จ้า ช่วงนี้หาเห็ดบ่ได้เนาะจ้า ปลาในสางสาวหม่องก็หลายเด้อเนี่ยจ้าพี่น้อง นี่จ้า มีปลาอยู่จ้า บ่ได้เลี้ยงดอกจ้า เพิ่นมาตามน้ำตามธรรมชาติเองเนาะจ้า ปลาธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้อง ปลาลูกคอกก็หลายอยู่จ้า ปีนี้คือจะปลาหลายอยู่ดอกจ้า ในสระ สระก็หน่วยใหญ่เติบอยู่ดอกจ้า เนื้อที่ก็เป็นไร่พุ้นละพี่น้อง จ้า เอาละจ้าพี่น้อง มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเด้อจ้า สาวหม่องก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า พี่น้องเบิ่งบรรยากาศจ้า สาวหม่องก็สิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง ฟ้าฮ้องแฮงหลายจ้า สาวหม่องย้านฟ้าเนาะจ้า บ่ย้านหยังดอกจ้า สาวหม่องย้านฟ้า พาพี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย